พอแล้ว ยังกัดไม่พออีกเหรอ หืม ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นไม่เอาแล้วลูกใบเฟิร์น ใบเฟิร์น มันอร่อยหรือไงฮะ เฟิร์นเฟิร์น ใบเฟิร์น เลิกกัดเลิกกัดได้แล้ว กัดทำไม กัดทำไมใบเฟิร์นเนี่ย ใบเฟิร์น มันอร่อยหรือไงไม่กัดไม่เอาไม่ให้กัดดูซิเนี่ย โอ้โห ไม่เอาลูกไม่กัดแล้วไม่กัดแล้วค่ะ ไม่เอา เชื่อไหมเนี่ยจะเชื่อไหมเนี่ย เด็กดื้อเนี่ยอะ ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นโอ้ แน่อันนี้เล่นอันนี้อันนี้แทนอันนี้แทน อันนี้แทน เออ นะซะ ถ้าไม่มีอ่ะ นั่น ไม่ได้ลูก ไม่ได้ลูก เฟิร์นออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยไม่ให้กัด ไม่ให้กัด ใบเฟิร์น ใบเฟิร์น เชื่อแม่ไหมเชื่อไหมเนี่ยคนนี้เชื่อไหม ไม่เอา ไม่กัด แทะจนเป็นรอยหมดแล้วแทะจนเป็นรอยหมดแล้วไม่ให้กัดไม่ให้กัดไม่ให้กัด ไม่ให้กัด กัดอันนี้แทน กัดตุ๊กตาแทนแล้วกัดตุ๊กตาแทนแล้วอันนั้นนะนะกัดตุ๊กตาแทนกัดตุ๊กตาแทน โอ๊ย เจ็บกัดมือแม่ด้วยเดี๋ยวเหอะ อ่ะอ่ะ นี่แหละ อืม เดี๋ยว กลับไปกัด กลับไปกัดอีกแล้ว กลับไปกัดอีกแล้ว มาเล่นกับพี่ดีกว่า เร็วๆ มาเล่นกับพี่ดีกว่า นี่ มาแล้ว มาแล้ว ไม่เอานะ ไม่เอานะ มาทางนี้แล้ว มานี้แล้ว ไม่เอา ไม่กัด เอาไปอีกหนึ่งคน ไป นี่ ดูสิ เลิกไหม ไม่เลิก โอ้โห สงสัยแล้ว สงสัยแล้ว จะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว จะต้องโดน ลูกมาเพียไหมฮะ